นะยังเห็นไม่เห็นตัวเด็กชัดเจนนะ ยังเล็กอยู่เลยเนี่ย อ่านี่ อ๋อเห็นละตัวเด็กนี่
อืม
อ่านี่นี่นี่ถุงน้ำคร่ำนี่ตัวเด็กนี่ หัวใจเต้นอยู่นี่กระพริบกระพริบอยู่ อ่าเห็นนะวัดขนาดก่อน จากหัวถึงก้นนี่ โอเค เจ็ดสัปดาห์ รวมข้อสามสิบประจำเดือนคุณก็ประมาณยี่สิบธันวานั่นแหละ ยี่สิบสามธันวานะ
สามธันวา
อ่ายี่สิบสามธันวาเนี่ยกำหนดข้อสามสิบกันยา ตัวยาว หนึ่งจุดสอง เซน เนี่ยหัวใจเต้นกระพริบกระพริบเลย อืม สามสิบกันยาโอเค สามสิบกันยากำหนดคลอดสามสิบกันยา ตัวเขายาว หนึ่งจุดสอง เซนนะ ยังเล็กอยู่ ก็โอเคแต่ท้องแน่นอน
ค่ะ
อ่ะโอเค
ทองเนี่ย